สวัสดีครับ ช็อกโก้นะครับ มาต่อกันเลยนะครับใน part ที่สองของ เอ่อ Rockman เจ็ดนะฮะ part ที่แล้วผมได้ปรามบอสสองตัวไปละ Freeze Man กับ Burst Man ต่อไปก็ Cloud Man ปะ Watch your Watch your step ทำไมต้องระวัง step กูวะ เพลงสดใสมากเลย อืดอ่าโอ้โหเกือบโดน ไปละพี่ อ่าอืมไม่มีปะโถ ลงไปดิเออ วิธีนะครับวิธีอยากให้ฝนมันหยุดตกใช่ไหม นี่แหละคือเหตุผลที่ผมไปฆ่าไอ้ฟรีซแมนก่อนเพราะแบบนี้ แปะเข้าให้เรียบร้อย กดผิด สบาย เออ อ่ะ ไม่ทัน เฮ้ยโดดโดดโดดเออนั่นแหละ หิมะเหลี่ยมเป็นพิกเซลเลย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะเผื่อคนไม่รู้ เดี๋ยวดูนะ เออวืด นี่เมฆเป็นน้ำแข็งเป็นไงล่ะ งงดิ รู้กันหมดแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยมันยังมีบางคนเผื่อไม่รู้บ้างแหม โอ้โหไม่ เออ หือ โดนดิเออโดนอีกโดนอีกโดนอีก ไอ้พื้นเดี๋ยวขึ้นดีกว่าเออพื้นที่พื้นหิมะแบบนี้นะท่านจำไปตัวหิมะ ตุ๊กตาหิมะที่ผมยิง Freeze Cracker ได้ป่ะ เออถ้าท่านไม่ยิงมันนะท่านก็จะไม่พื้นมันจะมองไม่เห็น พื้นมันจะเป็นพื้นล่องหน แต่พอท่านยิง Freeze Cracker ใส่มันแล้วเนี่ยมันพอ ก็ตามธรรมชาตินะครับพอหิมะตกปุ๊บมันก็จะเห็นพื้นเนี่ยพื้นมันก็จะมองเห็น ท่านก็จะเดินสะดวกขึ้นเยอะเฮ้ยอืมร่วง ใครงงก็ ย้อนกลับไปดูไอ้ที่ผม ผมยิง Freeze Cracker ใส่ตุ๊กตาตุ๊กตาหิมะแล้วกันครับ เพราะผมรู้สึกว่าที่ผมพูดไปแม่งต้องงงแน่นอนเพราะผมยังงงเลยว่าพูดอะไรไป โอ้ยตุ๊ดเอ้ยเชโร่ดิวะ โดดเอ้ย เล่นแบบพิธีเอ้ยพิถัน ขึ้นมาในห้องนี้ท่านก็จะพบกับ เสียงคนผิวปาก เขานั้นไม่ใช่ใครอื่นเขาคือบลูส์ หรือโปรโตแมนพี่ชายของพวกเราของตัวเอกนั่นเอง อะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้เว้ยไป ภาคเนี้ยเป็นภาคที่ถือว่าน่าจะความลับเยอะมาก เยอะเออ เยอะที่สุดในบรรดาซีรีส์ล็อกแมนแล้วมั้งผมว่า วืด ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะ มันเป็นบริเวณที่เอาไว้ฟาร์มน็อต น็อตป่าวะน็อตใช่เดี๋ยวทำให้ดูเดินไปเดินกลับนะ ถ้ารอเนี่ยยิงแม่งเงี้ย คือยิงยิงในจังหวะที่ไข่มันแตกแล้วนกแม่งยังอยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวกันน่ะแล้วยิงให้มันหมดภายในนัดเดียวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบ เงี้ยเออเนี่ยก็จะได้น็อตมา ท่านฟาร์มจนเก้าเก้าเก้าได้เลย เห็นไหม โอเปอร์เซ็นต์ drop น็อตแม่งสูงมาก ไม่มีอะไรก็นี่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะ ไปลองทำกันดูนะครับผม โอ้เดี๋ยวดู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 ดู มันคือเครื่องอะไรวะ เอ้ย เว็บ ถึงแล้ว ถึงแล้ว มาเลยมนุษย์ก้อนเมฆ โอ้โหโอ้โหโอ้ ไม่ต้องทำอะไรสบายเฮ้ย เรียบร้อยลาขาด เย้ ผมไม่เอ็กซ์บัตเตอร์เฮียไม่เก่งขนาดนั้น อุ้ยสวัสดีโลจัง เอาละตัวสุดท้ายแล้ว มนุษย์ขยะ เออนะจะจะจะเออ ไม่ถึงเว้ย โอ้ยเฮีย ถ้าจำไม่ผิดมันยิงไอ้นี้ได้ปะวะ ไม่ได้เว้ยผิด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  เอ้ย โอ้สบายหลบไปเรื่อยๆไม่มีอะไร ไปแล้ว ทางลับมันอยู่ตรงนี้ครับ ยิงแม่งเข้าไปดีเออ ได้ครบแล้ว S H เย้ อ๋อ Snap Super Adapter เออนี่แหละ แวบ จำสลับกับภาคหกขอประทานอภัย ความสามารถของมันก็คือแบบนี้ครับแอร์แดกกลางอากาศได้ ยิงมือเป็นหมัดด้วย ว่าแต่เราจะผ่านตรงนี้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยอาร์ตนะ ตรงนี้ มันมีของครับ ดมเลยลูก ขุดเลยลูก ไม่ต้องหาวแล้ว ขุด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  นี่ ตามนั้นนะฮะ น่าจะร้อยน่าจะร้อยน่าจะร้อยน็อตมั้ง อันอันใหญ่เนี่ย จำไม่ได้เท่าไหร่ เอ้ยหลบมา เว็บเว็บวืดโดนจนได้ เฮ้ยเอาขอ drop พลังชีวิตได้ไหมไม่ให้กูอีก เฮ้ย มันไม่มีแล้วครับไม่ต้องไปหามาหรอกตรงเนี้ย นะรู้ ไปแล้ว ตื่น มันรู้สึกแปลกๆโอเคไม่มีขอบคุณมากไปละไอ้เหี้ย ชืบ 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 สบายเนี่ยโอ้ ได้มาแล้วเดินสะดวกกันเลยทีเดียว โอ้ยเก็บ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 เอ้ยดีมาก เอาไม่ถึง มือสั้น เออข้อเสียของร่างเนี่ยคือท่านจะสไลด์ไม่ได้นะโอ้สไลด์ได้ก็โคตรโกงแล้วล่ะเฮ้ย ถึงแล้วบอส กระโดดปะ โอ้ไม่ได้แดกผมหรอก ยิงเล่นเลยเนี่ย ด่านนี้รู้สึกบังคับเล่นสองรอบมั้ง เว้นแต่ท่านจะตายอืม เดี๋ยวท่านจะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องเล่นสองรอบ รอสักแป๊บหนึ่ง โอเคเราปราบบอสสี่ตัวได้แล้วก็ ถูกด็อกเตอร์เรียกกลับมา มีเรื่องอะไรวะ ดูเหมือนจะเกิดเรื่องขึ้นที่ Robot Museum นะฮะ เป็นหน้าที่ของพระเอกอีกแล้ว เหนื่อยเนาะ บางคนอาจจะคุ้นๆกับทำนองเพลงนะ ว่าแต่ มี Snake Man Blizzard Man แล้วก็ โอ้ยมี Queen ด้วยเปล่าวะมี Flame Man Pharaoh Man Plant Man โอ้ย Heat Man มีอะไรวะ หมดละ ขุดคุณเพลงไหม มันเอา มันเอาเพลงของ Gus Man Heat Man และ Snake Man มารีมิกซ์ใหม่อะท่าน ไอเนี่ยท่อนนี้ท่อน Heat Man เออ เฮ้ยไม่ใช่นี่ท่อนนี่ท่อน Gus Man พูดผิด ท่อนนี้ท่อน Heat Man นะ ท่อนสุดท้ายก็ต้อง Snake Man เห็นไหม ฝาเราคุ้นหูลองไปเปิดดูแล้วกันไปละ ไอ้ยะ พูดถึงกัสแมนมันก็โดนเอาไป ทำไมพระเอกต้องช้าตลอดเลยเนี่ย อุ้ย ญาติคลามแมนวะพี่ กำ ว้าย โอ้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  โอ้ยง่ายเหลือเกินเนาะ มันจะไม่ง่ายได้ยังไงล่ะเออใช้อาวุธแพ้ทาง โอเค หลังจากเราปราบบอสสี่ตัวแล้วนะฮะ อีกสี่ตัวก็จะโผล่มาให้ท่านเลือกเล่นแล้ว เนี่ยดรไลก็พูดประมาณว่ายังมี robot ของด็อกเตอร์ไวลี่อยู่อีกนะให้เราไปรีบไปกำจัดมันโดยเร็ว ไอ้ยะ ก่อนผมจะไปสำรวจตัวใหม่นะฮะขอไปเก็บของแป๊บหนึ่ง ขอใช้หน่อยเถอะเฮ้อ เวฟ กำ โอ้ยแมงสาบแมงโอ้แมงสาบตัวอย่างใหญ่เฮ้ย อืม โอ้ไปแล้ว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 เออ มันสไลด์ไม่ได้อะ อุ๊เพื่ออะไรวะ เอ้ย นี่ฮะตอนแรกผมไปข้างล่างใช่ไหม แต่นี่ต้องมาข้างบนนะ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ มันมีของอยู่ยังไงล่ะ เดี๋ยวดูนะ จริงๆไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องยิงก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรเผื่อคนไม่รู้ เปี้ยงเขาให้ <laughs> มาสิวะเออ เนี่ย มันจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ <laughs> ลัชโคยก็ได้ เผื่อคนไม่รู้ โอเคหมดละออก exit เออเฮ้ย โอ้ ยังไม่ลายังไม่ลาสักแป๊บ จะรู้อยากรู้ใช่ไหมครับว่าน็อตเอาไปทำอะไร กด select เราจะไปหาไรทอดกัน มึงก็ไข่มันก็ดีไซน์แบบเนาะโอ้ ผมเป็นผมเป็นเอ็ดดี้ที่ผมอายแทนแม่งจริง นี่ฮะมีอยู่ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสองอัน นี่เหมือนเป็น shop อะท่านว่าเออจะ เอาเงินน็อตเนี่ยมาซื้อนะ เนี่ยมีพี่มีอะไรเยอะแยะเลย ถ้าผมจะซื้อนะเหรออืม คงเป็นถัง E มั้ง กด เออช่างเถอะไม่เป็นไรโอเคครับก็ขอจบ part สองเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับไว้พบกันใหม่ใน part ที่สามนะครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์เนอะ